ป่าดิบพรานดุ ตอนที่ 4 อสูรร้ายจากดงลับตะวัน เวลาล่วงผ่านไปสู่ช่วงเช้า เส้นตายที่พรานใบกำหนดไว้ไวดังถูกเร่ง ทันทีที่ดวงตะวันระบายแสงเงินแสงทองจับขอบฟ้า พรานใบเริ่มการทดสอบทันที โดยที่พรานทั้งสามไม่ทันรู้ตัว หมีควายตัวมหึมาพลันโผล่ออกมายืนตระหง่านงำค้ำหัวอยู่ด้านหลัง ความสูงของมันไม่ต่ำกว่า 10 ฟุต นับว่าเกือบ2 เท่าของหมีควายทั่วไป อีกทั้งดวงตาเล็กหยีเปล่งแสงแดงวาบเด่นชัด แม้เป็นช่วงเวลากลางวัน นั่นยิ่งบอกให้รู้ว่าหมีควายตัวใหญ่ตัวนี้ไม่ใช่ธรรมดา สามพรานจากสามหมู่บ้านลืมตาโพลงแวบหนึ่งนั้นต่างพากันใจหาย ด้วยว่าพรานใบไม่ได้นั่งอยู่ตำแหน่งเดิม ไม่ได้อยู่ตรงไหน หายไปอย่างไร้วี่แวว ชิบหายโดนแดกไปแล้วมั้งนั่น พรานช่วยโพลงออกมา หาใช่เพราะความดีใจ แต่เป็นห่วงเป็นใยจับจิต และในเสี้ยววินาทีเดียวกันนั้นหมีควายใหญ่เริ่มแผ่กลิ่นอายน่าสยดสยอง พลันโถมตัวลงมา สามพรานกระโจนออกคนละทางหลบกรงเล็บได้แบบฉิวเฉียด จริงอยู่เองว่าพวกตนต่างก็เก่งฝีมือไม่เป็นรองใครทว่าความรู้สึกแรกเมื่อกรงเล็บจากอุ้งเท้าอันใหญ่โตรองกระด้งพลาดเนื้อหนังฟาดตึงลงพื้นจนสนั่นหวั่นไหวคือกลัวหมีควายตัวนี้น่ากลัว นานอินเป็นฝ่ายเปิดการโต้ตอบก่อนถึงจะน่ากลัวแค่ไหนแต่ปล่อยได้ใจอยู่ฝ่ายเดียวถือว่าไร้ศักดิ์ศรี ระยะไม่เกิน3 หลากับกระสุน9 เม็ดตะกัวอัดเข้าตรงกลางขนสีขาวหม่นรูปตัววีทว่ามันกลับไม่สะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อย แม้จะเป็นแบบนั้นนานอินก็หาได้ตกใจหนีเตลิดหักลำยัดกระสุนปลอกใหม่แล้วก็ยิง หักลำแล้วก็ยิง หักลำแล้วก็ยิง สามปลอกซ้อนเข้าตำแหน่งเดิมไม่มีผิดออกไปแม้ครึ่งคืบ ภาพที่เห็นตรงหน้าต่อให้ตัวใหญ่หรือเนื้อหนังคงทนแค่ไหนป่านนี้ต้องมองเห็นอีกด้านเพราะกลุ่มลูกกระสุนเจาะเป็นรูอย่างต่ำๆก็พอกับมะพร้าวห้าว แต่นี่ขนสักเส้นของมันยังไม่ร่วง ไอ้ความดุดันแข็งกร้าวไม่กลัวตายที่มีติดตัวมานับแต่จำความได้จนพรานหลายคนพากันเกลียดขี้หน้าเวลานี้ลดลงไปมากกว่าครึ่ง เหงื่อเม็ดเป้งไหลจากขมับเกาะคางโดยที่นานอินไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ มัวยืนอยู่ทำไมวะ เดี๋ยวก็ตายห่าลงเลย พร้อมกันนั้นพลานช่วยกระโจนรวบนานอินให้กระเด็นหลบวิถีพุ่งใส่ของหมีควายยักษ์ไปด้วยกันเสียงดังตึงสนั่นตามด้วยโครมเมื่อมะค่าขนาดคนเดียวโอบได้สบายถูกพุ่งชนและโค่นแบบถอนราก ไอ้ทิมเล่นมันเลยเอ๊ะ พลานทิมรับคำใช้วิธีการที่ตนเองถนัดดีดตัวเหินขึ้นฟ้าและพุ่งลงมาปักปลายมีดอันแหลมคมลงช่วงข้อต่อต้นคออย่างแม่นยำ พรานทิมถึงกับตาเบิกกว้าง ไม่เข้า หนังหมีหาเหวอะไรจะทนขนาดนี้วะพรานทิมครวญในใจ ครั้นแล้วเพียงเสี้ยววินาทีที่เขาชะงักร่างกายพลันปลิววื้อถูกกระชากลงจากที่สูงสู่พื้นดังตึงสนั่น อาการจุกเจ็บไม่ต้องพูดถึง ปอดถูกบีบอัดเล่นเอาหายใจติดขัดไปชั่วขณะ พรานช่วยพละจากนานอินตรงเข้าหาหมีควายใหญ่จอมพลังด้วยรู้ได้จากอากัปกิริยาของมันว่าอีกไม่ถึงอึดใจกรงเล็บจากอุ้งเท้าขนาดใหญ่คงตบใส่พรานทิมจนคอหักอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อได้ระยะพรานช่วยโถมตัวสุดกำลังเวียงกำปั้นรุ่นรุ่นเข้าเต็มกระโดงคาง หมีควายใหญ่ศีรษะสะบัดชะงักงันเล็กน้อยมันได้ผลแต่ก็เพียงชั่วเสี้ยว เพราะทันทีที่อาการปวดหนึบเกาะกินกำปั้นพรานช่วยพลันถูกตบเสียตัวปลิวกระเด็นไปหลายเมตรพรานทิมฉวยจังหวะนั้นกลิ้งตัวหลายตลบให้พ้นจากอันตรายอย่างน้อยสักคืบเดียวก็ยังดีเวลานี้สามพรานจากเหนือออกตกต่างก็ล้อมหมีควายใหญ่เอาไว้พร้อมความฉงนในใจ หมีนี่มันอะไรกันวะแล้วจะต้องล้มมันแบบไหน เดี๋ยวก่อน นานอินร้องห้ามเมื่อเห็นว่าพรานช่วยและพรานทิมตั้งใจจะทำในสิ่งเดียวกันโจมตีหมีควายใหญ่จากสองด้าน อะไรของมึงอีกพรานช่วยร้องถามด้วยอาการหงุดหงิดใจดูมันดีๆสิพวกมึงก็คิดอย่างเดียวกับกูใช่หรือเปล่าวะหมีตัวนี้น่ะมันไม่ใช่หมีธรรมดามันเป็นหมีปีศาจแต่กลางวันแบบเนี้ยต่อให้เป็นผีป่าอำนาจเร้นลับย่อมต้องเกรงแสงตะวันไม่แปลกหรือ ขอกูพิสูจน์อะไรหน่อย ครั้นแล้วนานอินยกปืนขึ้นประทับบ่าบริกรรมคาถาเสกเป่าใส่ปืนแล้วเหนี่ยวไกทันที กลุ่มกระสุนก่อนหน้านี้เป็นเพียงกระสุนธรรมดาหาได้ประจุอาคมลงไปแม้สักนัดเดียว ทว่าปลอกนี้ อัดแน่นไว้ด้วยคาถาล้างพราย เปรี้ยง เท่านั้นเอง อุ้งเท้าข้างหนึ่งของมันพลันขาดสะบั้นเลือดดำข้นเหม็นเน่าขาวคลุ้งตลบไปทั่วบริเวณ กูนึกแล้วเชียวไอ้นี่ มันออกมาจากดงลับตะวันตัวมันคงเต็มไปด้วยวิญญาณร้ายสิงสู่เพื่อเสริมกำลังและก็ความแข็งแกร่ง <laughs> มึงหัวเราะอะไรวะ พลานช่วยถามพลานทิมพยักหน้าเห็นด้วยในเมื่อรู้ว่ามีควายใหญ่ตัวนี้มีภูตผีสิงเพื่อเป็นกำลังวังชาและความอึดถึกทนแล้วเหตุใดนานอินจึงหัวเราะออกมาได้ซ้ำยังเยือกเย็นน่าหวั่นใจไม่ต่างจากปีศาจเลยแม้แต่น้อย ในเมื่อมึงทำตัวเป็นควายป่าทรพี มีภูตผีแทนเทวดามาอารักษ์ประจำกายถ้าอย่างนั้นกูจะเป็นพญาพาลีเด็ดหัวมึงเอง ว่าแล้วนานอินตัดสินใจสู้กับหมีควายปีศาจด้วยมีดพรานเล่มเดียว แม้พรานช่วยและพรานทิมจะร้องห้ามอย่างไรก็ไร้ผล กลับเป็นทั้งคู่เสียเองเล่าที่รู้สึกขนลุกวาบหนาวสถานขึ้นมาจับจิต เมื่อแลเห็นว่าสีหน้าของนานอินเปลี่ยนไป ฆาตกรโรคจิตเมื่อเจอเหยื่อชั้นใดก็ชั้นนั้น <laughs> หมีควายปีศาจเอง ก็จะดูรู้ว่าอีกฝ่ายเอาแน่ทดสอบแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วมันเร่งบ่ายหน้าไม้ตุลุยป่าซึ่งแหวกเป็นทางเมื่อตอนมันโผล่เข้ามาเงียบๆทว่ายังช้าไป ในพริบตานั้นนานอินกระโจนด้วยความรวดเร็วเหนือมนุษย์โผล่ไปดักหน้ามันเอาไว้และหวดแข้งเข้าเต็มคางซึ่งแม้จะอยู่ในลักษณะวิ่งสามขาแล้วก็ยังสูงจากพื้นเกือบ2 เมตร หมีควายปีศาจศีรษะสะบัดตามแรงเตะล้มตะแคงคูโครมสนันพลิกตัวขึ้นมาได้ก็วาดอุ้งเท้าไม้กลางกรงเล็บใสมันทำไปตามสัญชาตญาณโดยลืมไปว่าอุ้งเท้าที่ว่านั้นขาดสะบั้นตั้งแต่ที่นานอินทดลองยิงเมื่อครู่นี้แล้ว ถึงอย่างนั้นก็ใช่ว่ามันจะสิ้นฤทธิ์แรงกระแทกจากขาหน้าที่ถึงจะไร้กรงเล็บแต่พลังยังหนักหน่วงนานอินยกแขนขึ้นกันได้ก็จริงอยู่ทว่ายังคงกระเด็นไปด้านข้างกระแทกกับโคนไม้ใหญ่โครมสนัน ใบร่วงกราวพลานทิมและพลานช่วยซีดปากคิดในใจน่ากลัวซี่โครงนานอินจะหักไม่ต่ำกว่า 3-4 ซี่ แต่แล้วก็ต้องเบิกตาค้างเป็นครั้งที่เท่าไรก็ไม่ทราบเมื่อนานอินดีดตัวขึ้นและพุ่งเข้าใส่หมีควายปีศาจทั้งที่ยังไม่ทันได้ยืนทรงตัวปักหลักแน่นหนาดีด้วยซ้ำ สอบ มีดพลานในมือกระซวกเข้าก้านคอชนิดทั้งหมีควายปีศาจและสองพรานร่วมคณะไม่ทันตั้งตัว ชั่ว ต่อมาเป็นการเปิดแผลให้กว้างด้วยการที่หนานอินออกแรงวาดคมมีดชำแรกแทรกผ่านเนื้อหนังและกระดูกของมันทั้งที่ยังไม่ถอนใบออกผลคือเกือบครึ่งของก้านคออวบหนาถูกปาดเป็นแผลลึกเลือดทะลักน่าสยดสยอง กลิ่นเหม็นเน่ายิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเป็นลำดับ เป็นจริงดังนานอินว่าหมีควายตัวนี้คงมีภูตผีจากดงลับตะวันสิงสู่เป็นแรงกาย แม้ทั้งหลอดอาหารหลอดลม พูดให้ง่ายเข้าคือเกือบครึ่งของลำคอด้านล่างเปิดกว้างเป็นอิสระจากกัน แต่มันก็ยังไม่ล้ม นานอินสลับท่าจับมีดจากฟันเป็นแทงเงื้อขึ้นสุดแขนแล้วปักฉึกลงร่องกลางระหว่างไหล่ทั้งสองข้าง ครั้นแล้วก็โหนตัวเองยกเท้าสองข้างถีบใส่ส่วนที่ยื่นยาวขาวหม่นของเครื่องหน้า ควาก เนื้อหนังช่วงลำคอหมีควายปีศาจฉีกขาดเพิ่มได้ยินชัดถนัดหู ยังไม่สาแก่ใจนานอินซึ่งเวลานี้ไม่ต่างจากคนคลั่งกระทำแบบเดิมอีก 2-3 ครั้งแต่ละครั้งแรงปะทะไม่มีแผ่วกระทั่งหมีควายปีศาจสุดหวบ จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่ นานอินจึงกระชากมีดออกและถอยออกมายืนห่างจากมันในระยะที่ปลอดภัย หาใช่เขาคิดจะปราณีหากแต่เมื่อคู่วิธีที่เขาใช้คือดึงเอาพลังที่ได้รับมาเป็นพลังกายหนักหน่วงเข้าไป ร่างกายจึงโอดครวญแม้จะฝึกควบคุมมาแล้ว1 วันกับอีก1 คืนก็ตามทีทว่ามันก็ไม่ง่ายสำหรับมนุษย์เช่นเขาและพรานทั้งสอง ใช้หนักเข้าร่างกายร้องระงมปานวิ่งข้ามเขาสองลูกติดแบบไม่มีพัก นั่นเป็นจังหวะที่หมีควายปีศาจ หาไม่ได้จากที่ไหนอีกแล้วมันสับเท้าเข้าหาทั้งที่ศีรษะพลิกไปพลิกมาจวนจะขาด ครั้งนี้มันเอาหนานอินตายแน่ฮ่าเอ้ยพรานช่วยคำรามตึง พรานทิมหันไปมองเห็นเพียงแต่หลุมยุบลึกราวครึ่งฝ่ามือจากการดีดตัวของพรานช่วย ส่วนเจ้าตัวหายวับไปกับตา ตึงโครม ต่อมาเพียงเสี้ยววินาทีพรานทิมหันขวับมองตามเสียงและเห็นหมีควายปีศาจกลิ้งโคโรห่างจากจุดที่มันเคยอยู่ร่วม 5-6 เมตรพรานช่วยยืนอยู่ใกล้กับนานอินมือข้างหนึ่งหิ้วศีรษะขนาดยักษ์ของหมีควายปีศาจเอาไว้ เมื่อครู่เกิดอะไรขึ้นพรานทิมถามตัวเองในใจด้วยว่ามองไม่ทัน มุมปากพรานใบยกยิ้มอย่างพึงใจ ตลอดเวลาเขานั่งดูการต่อสู้ของสามพรานอยู่บนคาคบยางใหญ่อายุร่วม100 ปีแน่นอนว่ามันสูงหลายสิบเมตรไม่มีใครรู้ว่าเจ้าตัวต้องอยู่ตรงนั้น ทำได้ดีนี่หว่าที่เหลือก็แค่ฝึกร่างกายให้พร้อมรับกับพลังใหม่แต่ไม่เป็นไรฝึกเอาระหว่างทางก็ได้ พรานใบว่าก่อนค่อยเอนและทิ้งตัวลงจากคาคบสูงลิ่ว ตึง ทันทีที่พรานใบลงพื้นปืนในมือพรานทิมก็ลั่นเปรี้ยงเข้าใส่เต็มกกหู กระสุนลูกสลักดีดให้พรานใบตัวปลิววื้อ ต่อเมื่อเห็นว่าเหยื่อกระสุนเป็นใครทั้งพรานทิมและพรานใบรวมถึงหนานอินร้องเฮ้ยขึ้นพร้อมกัน ไอ้ทิมทำไมเอ็งไม่ดูให้ดีก่อนยิงวะ พรานใบเอ็ดตะโลลั่นลุกขึ้นยืนใช้ปลายนิ้วนวดบริเวณที่กระสุนปะทะแสดงสีหน้าบอกชัดว่าเจ็บไม่น้อยก็ใครจะรู้แล้วว่าเป็นลุงนะฮะอยู่ๆก็หายไปอยู่ๆก็โผล่มา แล้วคนเพิ่งเห็นหมีที่กว่าจะฆ่าให้ตายได้อีกโผล่มาแบบนี้โดนยิงกระวานไปก็ดีแล้ว แล้วไม่ต้องมาบ่นเล่นนะอายุ40กว่าแล้วไงเป็นลุงนั่นแหละดีแล้ว พรานทิมร่ายยาวเป็นชุดพรานใบได้แต่อ้าปากค้างนึกย้อนไปก็จริงอย่างพรานทิมมันว่า เมื่อเช้าทันทีที่ตนถอดจิตออกจากสมาธิก็สัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของหมีปีศาจแล้ว เพียงแต่มันยังเอาแต่ด้อมๆมองๆไม่กล้าเข้ามาเท่านั้นพรานใบจึงตัดสินใจทิ้งสามพรานไว้ตรงนั้นเพื่อให้บททดสอบที่ต้องเอาชีวิตเข้าแลก เมื่อเห็นว่าทั้งสามทำได้น่าพอใจ ก็กลับมาเอาดื้อๆนี่ยังดีที่พรานทิมยิงใส่เป็นเพียงกระสุนธรรมดา พรานใบกล้ารับรองกับตัวเองในใจว่า หากเป็นการประจุอาคมลงไปจากคนใดคนหนึ่งแล้วแล้วก็ ต่อให้เป็นพลังขององค์อินก็ไม่สามารถต้านทานไหวเอาเถอะเถอะเถอะ ข้าขอโทษด้วยแล้วกัน แล้วก็เองนะเจ้าทิม จะเรียกลุงก็เอาตามที่เองไม่คันปากเถอะ ข้าหยอกไปเท่านั้นเอง พวกเองก็ด้วยนะประเดี๋ยวกินข้าวกินปลากันให้เรียบร้อย เราจะไปดงลับตะวันกันเลยมีนี่มาจากที่นั่น ต้องให้พวกเองได้สู้กับทั้งสัตว์ทั้งปีศาจที่มาจากดงนั่นตรงๆก่อนร่างกายจึงจะซึมซับเอาความเข้าใจแบบลึกซึ้งถึงแก่น ทีนี้ก็รู้แล้วนะว่าในดงนั่นนะจะทำเป็นเล่นๆไม่ได้ ได้ยินเช่นนั้นแต่ละคนบ่นอุบอิบเล็กน้อยแต่ก็จัดการเก็บสัมภาระของตนให้เข้าที่ นานอินยังคงนั่งอยู่ที่เดิมท่าเดิมไม่ขยับ พรานใบเห็นเช่นนั้นก็รู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าอินมาทางนี้หน่อยข้าอยากคุยด้วย พรานทิมและพรานช่วยเลี้ยวมองหน้ากัน ระยะห่างของพรานใบและนานอินเดินเพียงไม่กี่ก้าวก็ถึงกันแล้ว เหตุใดพรานใบจึงเรียกให้เข้าไปหาอีกอยากสนทนาใดๆก็สามารถพูดได้เลยไม่ใช่หรือ แล้วอีกอย่างสภาพของนานอินเวลานี้ร่างกายรับภาระหนักจำต้องพักอยู่อึดใจใหญ่ รู้อยู่ว่าพรานใบเก่งกว่าทุกคนในนี้ และต้องการให้ทุกคนแข็งแกร่งเพื่อให้รอดชีวิตเข้าไปจนถึงดงผีดิบและกลับออกมาได้โดยยังมีชีวิตเช่นกัน แต่นี่จะไม่ดูวางอำนาจไปหน่อยหรือ ไม่ได้ยินหรือเจ้าอิน มาคุยกับข้าหน่อย หรือว่าเจอแค่ไอ้ปีศาจนั่นตัวเดียวก็ไม่กระรอกเสียแล้วกระจอกจริงนี่ลุง พรานช่วยชิงคว้าข้อมือพรานทิมเอาไว้เสียก่อนด้วยว่ารู้สึกว่าในคำพูดของพรานใบมีลับลมคมในบางอย่าง พรานทิมหันขวับทำตาแข็งกร้าวตั้งกระทู้ถามผ่านสายตาว่าห้ามกูทำพระแสงด้ามติวอะไรไม่เห็นหรือว่าตะลุงนั่นน่ะอวดเบ่งสักแค่ไหนรอก่อนรอก่อนกูว่านะไออินมันแปลกไปหรือเปล่าฮะ พรานทิมสะบัดสายตาตามที่พรานช่วยว่าทันทีนั้นเองภาพที่เห็นเล่นเอาขนลุกวาบอาการหนาวเยือกแผ่ซ่านไปทั่วทั้งสารพางกาย เพราะนานอินที่นั่งก้มหน้าอยู่นั้น ทั่วทั้งตัวที่อยู่นอกร่มผ้าเส้นเลือดสีแดงและดำปรากฏปูดโปนเห็นชัดปานผิวหนังบางไม่มีเนื้อ นั่นยังไม่น่ากลัวเท่ากับสีหน้าทะมึงถึงที่ดุดัน ราวกับว่าเวลานี้นานอินไม่ใช่นานอินคนเดิม เป็นอะไรไป ไม่มีแรงลุกเลย พลานใบเอียงคอถามจงใจยียวนอย่างเห็นได้ชัด นั่นยังผลให้นานอินลุแก่โทสะขั้นสุดคำรามก้องลุกขึ้นยืนกระทืบพื้นดังสนั่นตวาดใส่พลานใบเสียงห้าวกล้าวทุ้มใหญ่ดุดัน บังอาจนักเจ้ามนุษย์ แวบหนึ่งปรากฏเงาร่างยักษ์สูงเทียมยอดไม้และหายเข้าไปในตัวนานอินไม่ผิดแน่นานอินธาตุแตก ด้านมืดครอบงำดึงเอาพลังของท้าวเวสสุวรรณมาใช้ พลังด้านดุร้ายของอธิบดีแห่งอสูร พวกเอ็งนะถอยออกไปสักหน่อยก็ดี เจ้าอินนะแต่เดิมมันก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ยิ่งเป็นแบบนี้ยิ่งร้ายกาจเป็นเท่าทวี หากเห็นข้าพลาดพลั้งก็ช่วยกันหน่อยก็แล้วกัน พรานใบว่าขบกรามแน่นยืดอกบิดแขนกระดูกกระเดี่ยวให้เข้าที่ดังกรับแกรบ ทันทีนั้นในตาสีน้ำตาลเข้มของเขาพลันเปลี่ยนไปมันแดงวาบ ไออาการธาตุไฟแตกพรานใบเคยผ่านมาแล้ว และรู้ว่าต้องจัดการอย่างไร หากผ่านจุดนี้ไปได้นานอินจะกลายเป็นพรานที่ปีศาจหน้าไหนก็ไม่กล้าเข้าใกล้ แต่นั่นก็หมายถึงเอ็งต้องผ่านไปให้ได้ก่อนละนะเจ้าอินเอ้ยไหนมาลองดูกันหน่อยว่าท้าวกุเวรเมื่อยามโกรธากับท้าววิรุฬหกใครมันจะแน่กว่ากัน บังอาจ นานอินคำรามลั่นเงื้อมีดในมือขึ้นแล้วฟันฉับแหวกอากาศทว่าอานุภาพของมันร้ายกาจนักพรานใบยกสองมือไขว้กันเหนือศีรษะ ทั้งที่ไม่มีสิ่งใดวาดเหวี่ยงลงมาอีกทั้งระยะห่างของทั้งคู่แม้จะใกล้กันแต่ก็ไกลเกินระยะมีด แต่แผ่นดินรอบข้างและด้านหลังกินพื้นที่ยาวนับไร่พังยุบยับเป็นหลุมลึกหลายเมตรราวกับว่าแรงอัดอากาศนั้นเป็นกระบองยักษ์ของท้าวเวสสุวรรณที่ฟาดเปรี้ยงสยบปีศาจก็มิปาน หลังตั้งตัวได้พรานใบก้าวพรวดถึงตัว ยกเท้ายันกลางอกนานอินปลิวตามแรงตีนกระแทกพื้นป่าด้านหลังหักโครมคราม พรานใบปักมีดพรานเล่มยาวของตัวเองคาพื้นยกมือขวาขึ้นทันทีนั้นบังเกิดแรงอัดอากาศก่อรูปเป็นหอกยาวขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ พรานใบรั้งรอจังหวะเมื่อนานอินโงนเงนลุกขึ้นหอกในมือพลันพุ่งแหวกอากาศปะทะใส่นานอินเต็มแผงอก เสียงกัมปนาทดุจฟ้าถล่มดินทลายบังเกิดขึ้น ป่าไม้สั่นไหวพรานทิมและพรานช่วยเผลอกลืนน้ำลายฝืดคอครวญในใจนี่พรานใบและนานอินยังใช่คนอยู่หรือไม่ ลองถ้าเก่งกาจขนาดนี้ไม่จำเป็นต้องมีพวกตนก็ได้ ครั้นแล้วพรานใบก็กระโจนตามไปพรานทิมและพรานช่วยมองตามครู่เดียวเท่านั้นเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นสนั่นปานจะถล่มป่าดิบให้ราบไปทั้งแถบเล่นเอาทั้งคู่สะดุ้งเลี้ยวมองตากันอย่างรู้ใจแล้วจึงตามไปด้วยเกรงว่าหากพรานใบยั้งอารมณ์ไม่อยู่อาจพลั้งมือฆ่าพรานหนานอินเข้าก็เป็นได้ ความรุนแรงจากการต่อสู้ของทั้งคู่ไม่ใช่น้อยๆเลยทีเดียว พื้นป่าราบเป็นหน้ากลองสัตว์ป่านี้ตายกันจ้าละวันไม่ต้องถามถึงผีสางนางพรายในป่านี้เลยสิงสู่หลับนอนอยู่คาคบใดคงกระโจนหอบผ้าผ่อนหนีกันตาเหลือกบางครั้งภาพที่เห็นเป็นเพียงพรานใบและหนานอินที่สู้กันทว่าบางครั้งพลันปรากฏร่างใหญ่สูงเทียมเขาของสิ่งที่ดูราวกับจะเป็นยักษ์สองตนห้ำหั่นกันอย่างเอาเป็นเอาตายและดูท่าจะไม่จบง่ายๆเสียด้วย ตัวพรานใบนั้นยังมีสติครบถ้วน เหลือบเห็นพรานทิมและพรานช่วยยังอุตส่าห์ตะโกนบอกให้ระวังตัวทว่าหนานอินเขาปล่อยตัวปล่อยใจให้พลังอำนาจครอบงำอย่างสมบูรณ์ จริงอยู่เองว่าท้าวเวสสุวรรณนั้นนอกจากจะเป็นอธิบดีแห่งอสูรทั้งปวงแล้วยังประดุจหัวหน้าแห่งท้าวจตุโลกบาล แต่แล้วอย่างไรเล่าในเมื่อในตัวพรานใบหาใช่มีเพียงพลังของท้าววิรุฬหกองค์เดียวแต่ยังมีเสี้ยวหนึ่งซึ่งไม่ใช่น้อยขององค์อินผู้นำสูงสุดของเหล่าเทพเทวาอยู่ แต่นั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญที่หนานอินสู้ไม่ได้ความแข็งแกร่งของร่างกายและจิตใจต่างหากที่สำคัญ ผู้ที่ฝึกฝนมานานอย่างพรานใบมีหรือจะเอาไม่อยู่ แท้จริงแล้วพรานใบดึงเอาพลังมาใช้เพียงส่วนเสี้ยวเท่านั้นที่โจมตีใส่หนานอินจนล้มลุกคลุกคลานอยู่นี้เป็นแรงกายและอาคมของเจ้าตัวเองแทบทั้งสิ้น และในที่สุดจังหวะที่หนานอินเกิดเข่าทรุดเพราะร่างกายถึงขีดสุดเกินจะฝืน พรานใบพลันถึงตัวหวดหน้าแข้งเข้าทัดดอกไม้เต็มแรง เสียงอื้ออึงเมื่อแรงอัดอากาศจากพลังที่กระจายออกของหนานอิน เป่าให้ป่ารอบด้านเอลู่ฝุ่นดินแผ่ฟุ้งเป็นวงกว้างเท่านั้นเองทุกอย่างก็จบลง หนานอินหลับไหลด้วยอาการปริมสุขหลับง่ายหลับสบายหลับด้วยหน้าแข้งที่แกร่งปานเหล็กกล้า ป่าหลายสิบไร่ระเนระนาดจากการอาละวาดของพรานสองคน หากเจ้าผู้ครองดงผีดิบได้เห็นอาจจะเพ่นหนีไปไกลแล้วก็เป็นได้ ไออินไออินเว้ยตื่นสิวะเฮ้ยไม่ใช่ว่าตายหาไปแล้วหรอกนะลุงนี่ไม่หนักไปหน่อยเหรอถ้าไออินมันตายหาไปจริงๆแล้วยุ่งเลยนั่นน่ะ พรานทิมว่าอุทธรแทนหนานอินซึ่งหลับไม่รู้สี่รู้แปดอยู่บนตักของพรานช่วยที่พยายามปลุกเต็มที่แต่อย่างไรก็ไม่ตื่น พรานใบถอนใจยาวสุดตัวลงนั่งยองๆบีบแก้มหนานอินพลิกไปพลิกมาด้วยอาการพินิจ เดี๋ยวมันก็ตื่นเองนั่นละข้าเพียงแค่แก้อาการธาตุแตกให้มันเท่านั้น ที่เตะเมื่อครู่นะก็ไม่ต่างจากนวดเอ็นให้มันเส้นคลาย ตื่นเต้นอะไรกันนักหนาวะฮะ โอ้โห พรานทิมร้อง แบบนี้เรียกนวดหรือลุงถ้ามีใครมานวดฉันแบบนี้ก็ขอปุดเท่านั้นแหละ พวกเอ็งทั้งคู่ก็จะเผลอปล่อยให้อำนาจที่ได้รับมาครอบงำจนคุมไม่อยู่เอาก็แล้วกัน เพราะถ้าเป็นแบบนั้น พรานใบหยุดคิดนิดหนึ่งชำเลืองมองหนานอินพวกเอ็งก็จะต้องมีสภาพแบบนี้ ลาออกจากการเป็นกูได้ไหมวะ พรานช่วยโอดกับตนเอง พวกเองสองคน ใครยังมีแรงเหลือบ้าง พรานทิมและพรานช่วยเลี้ยวมองหน้ากัน ก่อนหันไปตั้งกระทู้ถามว่าพรานใบต้องการสิ่งใด พรานช่วยยิ้มละไม หากก่อนหน้านี้รอยยิ้มที่แผ่เต็มใบหน้านั้นคงไม่น่าสยองพองขนทว่ายามนี้ได้เห็นถึงความเด็ดขาดโหดเหี้ยมเก่งกาจของพรานใบแก่ตา รอยยิ้มตรงหน้าจึงยังผลให้ทั้งคู่อยากเบือนหน้าหนีใจจะขาด เดี๋ยวก็รู้ เอาละตอบมา ใครยังมีแรงเหลือมากกว่ากัน พรานใบถามซ้ำ อึดใจต่อมา ทั้งคณะพลันมุ่งหน้าตรงไปยังทิศเหนือ โดยการนำของพรานใบ พรานทิมแบกหามสัมภาระของตนเอง พรานช่วยและนานอิน ส่วนพรานช่วยรับหน้าที่เป็นสารถีแบกนานอินที่หลับเป็นตายน้ำลายย้อยเปรอะไหลหอบลิ้นห้อยตามสองคนข้างหน้าไปติดๆ ตามจริงแล้วจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของทั้งพรานช่วยและพรานทิม การเดินผ่านป่าผีไปยังดงลับตะวันต้องใช้เวลาร่วมวันครึ่งถึง2 วันเป็นอย่างต่ำทว่าเพียงบ่ายแก่ชายป่าอันมืดทึบทะมึนดำทั้งที่แสงยังจ้าแลให้เห็นลิบๆอยู่ข้างหน้า คะเนเอาว่าเดินอีกเพียงไม่นานก่อนตะวันชิงพลบคงถึงชายป่าที่ว่า ชายป่าอันเป็นรอยต่อของดงลับตะวัน ประการอันดำมืดที่แข็งแกร่งและน่ากลัวก่อนจะเข้าสู่ดงผีดิบอันเป็นที่อยู่ของจอมปีศาจร้ายที่พวกตนต้องจัดการ โปรดติดตามตอนต่อไป